สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Som Panadtanan วันนี้นะคะส้มจะพามากินที่ตลาดปลาบางแสนค่ะ วันนี้นะคะเราเดินกันที่โซนใหม่ค่ะ ส้มเพิ่งเคยมาครั้งแรกเลย เขาน่าจะเปิดนานแล้วแหละ วันนี้อยากกินข้าวโพดชีสยืดมากเลย จัดไปเลยสิครับหนึ่งถ้วย ขั้นตอนแรกเลย เห็นพี่เขาก็ใส่เนยไปเลยครับ ใส่เนยไปแบบจุกๆ แล้วก็ตามด้วยข้าวโพดแบบถ้วยใหญ่ๆ เลย โห น่ากินไหมอ่ะ เสร็จแล้วพี่เขาก็ใส่นมนะคะ น่าจะเป็นนมสดอ่ะ เสร็จแล้วก็มาทำการคลุกเคล้าโคเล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  ผัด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 ให้หอมไปเลย อยากบอกเลยนะคะว่าตอนนี้คือหอมมาก หอมขึ้นจมูกขึ้นตาไปเลย เสร็จแล้วพี่เขาก็เอากระทะไปใส่ชีส โอ้ ใส่ชีสไปเลยหนึ่งถ้วยใหญ่ๆ เสร็จแล้วก็มาคนโคเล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 ให้เข้ากันนะครับทุกคน ตอนนี้นะครับบอกเลยว่า โอ้โห สวรรค์ของเด็กอ้วนอย่างส้ม หอมเป็นบ้าเลยครับ หอมมาก แล้วพี่เขาก็ผัดผัดผัดคนคนจับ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  กลิ่นเนยกลิ่นชีสมันเข้ากันและกลิ่นนม มันคือหอมมาก อยากให้ทุกคนมาได้กินเหลือเกิน แล้วพี่เขาก็คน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 ผัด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 ไปอย่างเงี้ยครับประมาณ 5 นาทีอ่ะ ให้ชีสมันยืดยืดเยอะๆ เสร็จแล้วก็เอาใส่ถ้วยเลย ใกล้จะได้กินแล้ว อดใจรอนิดนึงนะชม เสร็จแล้วพี่เขาก็เอาถ้วยมาใส่ข้าวโพด เอ๊ะ หรือว่าเอาโพดมาใส่ข้าวกล้วยนะ อ่ะ เอาถ้วยมาใส่ข้าวโพด อ่ะ ถูกแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสลงไปเลย ให้กลิ่นมันหอมไปเลยครับผม เสร็จแล้วไปกินกันเลย ดูชีโหยโอ้ทุกคนมันน่ากินมากเลยนะ หอมมาก บอกเลย คือใจเนี่ย ไปอยู่ที่ข้าวโพดเรียบร้อย ไปกันไปชิมกันเลย นี่นะน่ากินมาก คำแรกไปเลย ทุกคนดูยืดอุ้ยน่ากินเกินปุยมุย ชีสยืด โอ้ยชีสอกชีสใจ คำแรกของข้าคืออุ้ยอร่อยมาก อร่อยตาโตคือหอมชีสมาก เด็กอ้วนยิ้มหวานไปเลย เป่าก่อนนิดนึงก็คือมันร้อนมาก แต่มันโคตรอร่อยอ่ะทุกคน ฟินมาก บอกเลยว่าอร่อยผุดๆ ไปเลย ถ้วยนี้แค่ 49 บาทเองทุกคน มาเลย ส้มจะป้อน อ้ำ ป้อนตากล้องไปก่อนเลยหนึ่งเม็ด อ้ำ อร่อยใช่ไหม บอกแล้วมันฟินผุดๆ เลย มากินคำต่อไปกันเลย ดูทุกคนดู น้ำนมข้างในอะ มันน่ากินมากเลย หอมมากเลยนะ ยืดลงไป แล้วก็เป่านิดนึง อ้าม ตาโตสิ เยี่ยม หมดแล้ว บ๊ายบาย